อูรุตผมขอเก็บไว้แล้วกันนะครับผมไม่ขาย เอาไป remap ดู แอดมินครับเอารถมาขายครับ
ครับผมสองคันนี้ใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับ
โอเค
คันนี้ประมูลมาประมาณ30 ล้านนะฮะคันนี้ประมาณ42 ล้าน คันนี้ แล้วก็รวมจูนด้วยไหมครับหรือว่าจูนตัดทิ้งครับ
จูนตัดทิ้งครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับแต่กันนะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอ เช็คอันนี้ก่อนราคารถเต็มก่อนนะครับครู่ครับ
ครับ
เฟอร์รารี่ 30M ครับอันนี้ราคาเต็มนะครับ แล้วก็ รถคันสีแดง 21M ครับ
<laughs> แม่งจบไปด้วยไม่แล้วกล่องจูนคืนไม่ได้หรอครับถอดออกมาไม่ให้หน่อยไม่ได้หรอ
ถ้ามันพัก whitelist อ่ะมันต้องอยู่นี่ไง
มันเกินไปมุ้ย
ต้องอยู่ในแก๊งอ่ะ มันไม่มี
โอ้ขาดทุนยับเลยนะกล่องจูนก็ไม่ได้อีกเหรอครับ
มันต้องอยู่ในสล็อต40ไม่ใช่หรอ
ของจูนไม่ได้คืนจริงครับลุง
งั้นไม่เป็นไรผมไม่ขายก็ได้ครับถ้างั้นนะ
<laughs>
ไม่อยากได้รถหรอก็ไม่ขายก็ได้ครับ
โอเคครับ
แล้วมันปกติมันได้กล่องจูนคืนไม่ใช่เหรอครับ เห็นเขาก็ได้กันนะปกติอ่ะ คนอื่นอ่ะ
สักครู่ครับ
ปกติคนอื่นเขาได้ไหมคนอื่นเขาได้กันไหมครับ
รีเบิร์ททีวีรูร่า
488ก็ได้คืนนะครั้งตอนนั้นน่ะจำไม่ได้อ่ะ
เรเวนคอ
เช็คแล้วครับมีให้คืนครับมีให้คืน
โอเคครับสองกล่อง
แต่ค่าแต่งไม่ให้คืนนะครับ
ครับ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 
โอเค
โอเค
ผมขออนุญาตคิดราคาสักครู่
ครับ
70%เด้อคุณลุงเด้อ
80ไม่ใช่เหรอครับ
70
80ไอ้สมบอก80
70ก็ประกาศไปว่า70นี่นา
ที่ไหน ประกาศที่ไหน
เพียประกาศไว้ไอ้70%อ่ะ
80เขาบอกว่า80
70
80แต่แค่นี้ก็จะโกงกินกันละ ขาดทุนไปต้อง20%
เอาแล้วผมเป็นหลานย่าโมแล้ว
80 80ก่อนเที่ยงคืน ใช่ไหม
70%ครับลุง
ไม่ที่ไหนเขียนที่ไหน80ไอ้สมบอกผมว่า80เอาดีๆ80หรือ70เอาดีๆอย่าโกหกกันสิ
70 70อันนี้จริงๆเลยจริงๆจริงจังเลยจริงจังเลย70ครับ พี่เอกประกาศไปตอน6 โมงเย็นนะครับ
มีหลักฐานไหมผมขอหลักฐานหน่อย
70% โอเค คุณลุง หมายเลขโทรศัพท์อะไรนะครับ
8 3ตัวครับ
อันนี้รุย
40ขีด70%คืออะไรอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่ามากๆจะเป็น 40% ครับแล้วก็50 60 70รุ่นล่าสุดจะเป็น 70% ครับ
โห 75ได้ไหม อันนี้ใหม่สุดเลยนะประมูลครั้งที่แล้ว
แม็กซิมัมคือ 70% เลยครับลุงคือสุดแล้วเลยสุดๆเลย
ไม่เป็นไรก็ได้ผมไม่ขายก็ได้ครับ
โอเคครับ
75ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้70เธอ
แล้ว 70ก็ได้ครับ
70 เธอ โอเค เดี๋ยวผมไปเบิก
โอ้ 30%
เดี๋ยวผมเอากล่องจูนกัน
เชี่ย ไม่ตายเถอะ
รถมันเปาะแต่รถมันเหินดีกับเลี้ยวดีมาก
กันนะ ลุงครับเอากล่องจูนก่อนครับ
เลข88ครับ
เหินนี่คือแบบ
เอ้ยไม่ใช่ 192ครับ
ท้ายรถแม่งดูดถนนจัดเลยอะ
โอ้เยอะเกินไอ้เหี้ย ไม่ขายให้ LK LK มันไม่เอาอ่ะไม่ขาย LK มันไม่อยากได้ไงรถประจำนะ เดี๋ยวผมจะปั่นราคา LK
อีกหนึ่งกล่องครับ
แป๊บนึงครับ
คำนวณราคาแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงดูไอ้นี่รถก่อน082 082 01810 mkk mkk เออ mkk พูดผิดพูดผิด
70 ล้านห้า
เอามาครับ70 ล้านส่งมาเลยครับ70 ล้านครับ คือไม่ใช่แป๊บหนึ่งฟังนะ
35.7 M ครับ
คันนี้เท่าไหร่นะคันนี้ 32
รีเบิร์ทีวีทาแดง
31ครับ
31แล้วคันนู้น21ใช่ไหม คันนู้น21เป็นเท่าไหร่เป็น52
30บวกกับ21ครับ51 M
ฮะ อ๋อ30 อ่ะ51
ไม่
M อ่ะอ่ะ
30 ใช่แล้วก็ 70%
สามอ่ะห้า ไม่อ่ะ70%ก็รวมกัน51แล้วก็ลบ30%ครับ ใช่ไหม51ลบ30%
35.7 M ราคาที่เงินที่ผมต้องให้ลุง
35.7 แสน
35.7
ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
นี่มันไม่ใช่ต่อคันใช่ไหมวะ มันไม่ได้รับต่อคันด้วยเออ
กระเป๋าอะไรครับลุง
ก็ได้ก็ได้เอาก็ได้ก็ได้เอาละ192 ปกติมันไม่ได้นับต่อคันใช่ไหม
ถ้ารวมมันถ้านับต่อคันก็รวมเท่ากันครับ
เอาเหรอ
ครับ
เอา
ผมกระเป๋า58ครับลุงกุญแจ
ให้กุญแจไปแล้ว อย่าให้มีตังค์ละ45 ล้าน รวย15 ล้านที่หายไป พรุ่งนี้น่าจะได้คันหนึ่งครับเอาคันหนึ่งแล้วกันเอาคันดีๆหน่อย 3-4ถ้าขายต่อแอดมินน่าจะได้ล้านหนึ่งครับ เพราะว่ารถคันเฮียนี้น่าจะประมาณ2 ล้านป่าวะผมจำไม่ได้วะคันเนี้ย6 ล้านเลยได้3 ล้านคันเนี้ย3 ล้าน 3-4อ่ะได้3 ล้าน หักด้วยนะ40%เลยตาย
ได้
<laughs> แต่งตัวโคตรแก่ไอ้เหี้ยไอ้เบิร์ดอะ ลุงจุดไม่มีรถเลยเรื่องของมันนะไม่ใช่เรื่องของผม เรื่องของไอ้จุกมันหรือเปล่า อยู่ไหนเนี่ย
ครับลุง
อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็
อะไรนะ อะไรนะ
อ้าวได้ยินไหมเนี่ย
อยู่ไหน
ไม่ยินลุง
ไม่มึงอะอยู่ไหน
กำลังกลับไปบ้านก็กี้ผมอยู่บ้านผมไม่เห็นลุงเลย
อ่า
โอเค
ลุงโดนล่าโดนล่าก็เฮียละ การเงินเราแย่จริงเว้ย เฮียต้องหาสุลต่านแล้ววะ
เพิ่งกลับมา
แต่ตัวก็เสียนะ
ไปไหนอะไปไหนอะ
เนี่ย
ไปเอาเกาะไปเอาเกาะ
แล้วก็
เกาะอะไรอะ
เกาะกูหมดนี่ไงเกลี้ยงเลยไปเลเวลแป๊บนึง
โอเค